สวัสดีครับเจ็ทเด็กส่งแกงนะครับ พอดีหาขาตั้งกล้องไม่เจอนะเดี๋ยวเอาแบบนี้แหละ ตั้งแบบนี้เลยนะง่ายๆเห็นหน้าใหญ่ๆอ้วนๆนะเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามมาเยอะว่า มือถือรุ่นอะไรรูทเครื่องได้บ้างนะ ผมก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มนะครับ รับรูทแก้โมออนไลน์เครื่องวิ่งงานไลน์แมนโรบินฮูดด้วยนะกลุ่มนี้นะครับใครที่สนใจรูทเครื่องออนไลน์ก็เข้าไปในกลุ่มนี้ได้เลยมีช่างอยู่นะครับโอเคมาพูดถึงเรื่องการรูทเครื่องนะการรูทเครื่องโดนแบนไหมไม่โดนครับไม่โดนนะ ตอนนี้ใครๆก็รู้กันทั้งนั้นนะครับแล้วก็ ผมเองก็รู้ตั้งแต่วันที่4 กุมภาพันธ์นะครับปีที่แล้วที่เขาเปิดระบบให้วิ่ง งานวันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังไม่โดนแบนนะ อย่าไปฟังมาว่าใครรูทเครื่องแล้วโดนแบนงี้ไม่จริงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องส่วนมากก็รู้กันทั้งนั้นแหละ แถวๆชานเมืองนะแล้วก็การรูทเครื่องเนี่ยมันทำให้เครื่องแรงจริงหรือเปล่านะครับ จริงหรือเปล่าลองดูที่คลิปนี้นะผมเคยทำไปแล้วนะครับรุ่นเดียวกันเครือข่ายเดียวกันมือถือ อะไรต่างๆเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าเปรียบเทียบระหว่างเครื่องรูทกับไม่รูทนะ คลิปนี้เลยไปดูกันได้เลยนะครับว่ามันแรงขึ้นจริงไหมนะครับแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยเด้งก่อนแค่เสี้ยววิเนี่ยมันก็สามารถทำให้เรากดงานติดแล้ว เพราะฉะนั้นเด้งก่อนก็มีสิทธิ์ได้งานก่อนนะลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับทีนี้เนี่ยมาพูดถึงรูทเครื่องเนี่ยเครื่องไหนยี่ห้อไหนสามารถรูทเครื่องได้บ้างนะวันนี้ผมก็ นำข้อมูลมาแนะนำกันแล้วกันนะครับ มือถือรุ่นแรกนะ ยี่ห้อแรกที่รูทได้นะครับเลขหนึ่งนะคือ Realme นะ Realme ที่รูทได้เนี่ยก็จะมี 5 Pro นะครับ 5 Pro X2 X2 Pro นะครับ T Pro นะครับ Realme XT 6 Pro แล้วก็ X50 Pro นะครับแล้ว X3 Zoom นะ Realme นะประมาณนี้ถ้ารุ่นใหม่กว่านี้เนี่ยต้องลองเข้าไปถามที่ช่างนะผมไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับแต่ว่ารุ่นที่ระบุมา ตอนนี้ก็คือรูทได้นะเพื่อน2นะครับมี่นะมี่ เสี่ยวมี่นะก็คือมี9นะครับมี9มี 9T Note 7มี8มี Note 9นะครับ มี10มี 10T Pro มี 11T มี 11T Pro ยังไม่รู้นะครับว่ารูทได้หรือเปล่านะ ประมาณนี้แล้วกันก็ Poco นะครับ Poco ก็ F1 Poco F1 Poco F3 นะครับแล้วก็ Poco XT Pro Poco NFC นะครับส่วน GT ไม่แน่ใจครับมันเป็น Dimensity นะ ยี่ห้อที่มันรูทได้ต่อไปก็คือ OnePlus นะครับ OnePlus เนี่ยถ้าใครงบถึงก็จัด OnePlus เลยจบสุดนะครับมันค่อนข้างที่จะ ฮาร์ดแวร์ของมันแรงนะแต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงหน่อยครับปัจจุบันนี้ เมื่อก่อน 12,000 13,000 เดี๋ยวนี้แม่ง 22,000 คุยเถอะใครจะไปซื้อนะครับมาซื้อวิ่งงานนะ OnePlus ที่รูทได้ครับ OnePlus 5T OnePlus 5 OnePlus 6 7 7 Pro นะครับ 7T 8 8 Pro 8T 9 แล้วก็ 9R นะครับ Moto นะครับ Motorola นะ G5s นะครับ Moto G7 Power นะ ต่อไปก็ Red Magic นะครับ Red Magic 3S Red Magic 5G นะครับ ASUS นะครับ ASUS นะ Zenfone 5C นะครับ Razer Phone 2 นะครับ Razer Phone 3 นะครับ ส่วน Samsung เนี่ยทำได้บางรุ่นนะ ก็ลองสอบถามไปดูนะครับ ไปที่มันทำไม่ได้นะครับคือ Oppo Vivo และ Huawei นะ แต่พวกนี้สามารถปรับสเกลหรือว่าลบแอปฝังเครื่องอะไรพวกนี้ได้ Huawei 5T เนี่ยผมเห็นมีพี่คนนึงทำได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ สามารถรูท Huawei 5T ลองหาข้อมูลกันดูนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็มาแนะนำกันแล้วกันครับ เห็นถามมาเยอะมากก็รุ่นนี้รูทได้ไหมรุ่นนี้รูทได้ไหมก็ลองดูครับ ลองฟังดูว่ารูทได้ไหมแล้วก็ลองเข้าไปที่นี่กลุ่มนี้นะครับ รับรูทแก้โมออนไลน์ครับ เครื่องวิ่งงานไลน์แมนโรบินฮูดนี่นั่นเองลองเข้าไปดูนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม เจอกันนะครับ สวัสดีครับ